นักแสดงสาวคนสวยคุณแม่ลูกหนึ่งนะอย่างพี่แอฟ ทักษอรที่หลายๆคนเนี่ยจับตาเรื่องหัวใจของเธอหนักมาก และหนึ่งในหนุ่มที่มีรายชื่อหลายคนเชียร์ให้เป็นคู่พิเศษของกันและกันก็คือหนุ่มรุ่นน้องนี่เลยนะครับนนกุลชานนท์ที่ต่างถูกแฟนๆจับจิ้นสนั่นยกให้เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นต่างวัยครับล่าสุดนนกุลได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์กับแอฟนะฮะบอกว่าเรามีซีรีส์ด้วยกันครับ แล้วหลังจากที่เล่นซีรีส์จบพี่แอฟเป็นคนที่น่ารักนะก็ยังคุยกันติดต่อกันอยู่เรื่อยๆ แล้วเวลาพี่แอฟเนี่ยมีอะไรก็มาถามเราทั้งเรื่องการแสดงบ้าง หรือบางทีเนี่ยผมรู้สึกว่าอยากชวนพี่แอฟเนี่ยไปทานข้าวจังเลย มีเรื่องอยากปรึกษาก็ไปทานข้าวด้วยกันครับ ตั้งแต่ร่วมงานกันก็สนิทกัน และก็รู้สึกโชคดีมากๆที่ได้รู้จักกับพี่แอฟ ส่วนเรื่องกระแสข่าวจิ้นเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับพี่แอฟแล้ว ถ้าคนดูรู้สึกมีความสุขเราก็ยินดีครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ